สวัสดีค่ะทุกคน Good morning ค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ เช้าวันเสาร์ทุกคน สวัสดีค่ะครูวีนะคะ เพจทุกคนมีดีค่ะ The Hero in You เพราะครูวีรู้ว่า The Hero in You เพราะทุกคนมีดี สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนที่เข้ามา วันนี้นะคะ เช้าวันเสาร์เนาะ เช้าวันเสาร์สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนเช้าวันเสาร์ใครตื่นแล้วบ้าง ใครกำลังกินอาหารเช้าบ้าง หรือใครกำลังจะกินอาหารกลางวันบ้าง หรือใครกำลังแบบไม่ใช่ breakfast อะบางคน breakfast เนาะบางคน lunch บางคนอาจจะเป็น brunch breakfast and lunch รวมกันเป็นมื้อเดียวกันเลยเนาะคะ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรรู้ไหม เราจะคุยกันเรื่อง ชนะใจ ชนะกาย ชนะทุกผลลัพธ์ ทุกคนรู้ไหมว่าถ้าทุกคนรู้คีย์นี้อ่ะกุญแจเนี้ยค่ะทำอะไรก็สำเร็จ ทำอะไรก็สำเร็จจริงๆนะคะเนาะวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูวีแชร์ไปที่หน้าเฟซเนาะ1 นาที เราฟังเพลงนี้ไปด้วยกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวจบเพลงนี้นะคะ จบเพลงนี้เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับค่ะ ใครรู้จักเพลงนี้บ้าง ใครรู้จักเพลงนี้บ้าง สมัยแบบเมื่อนานนมมาก สวัสดีนะคะ Good morning everyone สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณบางออนค่ะ สวัสดีนะคะ Good morning everyone สบายดีกันไหมคะทุกคนเช้าวันเสาร์เนาะ เช้าวันเสาร์ มา วันนี้ค่ะ สิ่งที่ครูอยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง ทุกคนรู้ไหมว่าแบบ สำคัญมากๆ เพราะไม่ว่าคุณจะทำอะไรอะค่ะ เพราะไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ ถ้าเกิดว่าคุณได้รู้สิ่งนี้ ทำอะไรก็สำเร็จ ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ใครเคยได้ยินคำนี้บ้าง ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน แนะนำตัวก่อนนะคะ ลืมแนะนำตัวเนาะสำหรับหลาย ๆ คนคนใหม่ถ้าเพิ่งเข้ามานะคะ ครูวีนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนสู่เพจ ทุกคนมีดีเนาะ The Hero in You เพราะครูวีรู้ว่าทุกคนมีดี The Hero in You ครูวีนะคะ ก็อดีตทำงานเกี่ยวกับทางด้านที่ปรึกษาทางด้านการเงินเนาะวางแผนการเงิน ปัจจุบันค่ะทำธุรกิจ TSW นะคะ ขยายตลาดด้วยระบบอัจฉริยะออนไลน์ ขยายไปทั่วโลกนะคะ แล้วก็ทำกับครูสิตา แล้วสิ่งที่ครูวีจะแบ่งปันให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่ได้เรียนรู้มาจากครูสิตา ส่วนหนึ่งแล้วก็ได้แบบจากประสบการณ์ตัวเองด้วย แล้วก็จะอยากจะแบ่งปันให้ทุกคนได้รู้ได้เรียนไปด้วยกันเนาะวันนี้ค่ะ ใครหลาย ๆ คนเคยไหมที่แบบ เราจะแบบทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ครั้นี้บางทีแบบเราทำสิ่งนั้นด้วยความที่แบบก็ทำไปแบบทำไปงั้นๆทำแบบทำไปแต่มันไม่ได้แบบประสิทธิภาพ 100% อะใครเคยเป็นบ้างใครเคยเป็นบ้าง คุณรู้ไหมว่าจริงๆอะมันมีคีย์หนึ่งถ้าคุณรู้สิ่งนี้คุณจะรู้ว่าคุณสามารถจะทำสิ่งนั้นได้อย่างมีพลังแล้วก็แบบได้ผลลัพธ์แล้วก็แบบมีประสิทธิภาพมากกว่าที่แบบกำลังเป็นอยู่อะถ้าปัจจุบันคือผลลัพธ์นั้นคือสิ่งที่คุณยังไม่แบบ มันยังไม่ถึงจุดที่คุณต้องการอะแต่คุณอยากจะไปถึงผลลัพธ์นั้นแต่คุณอยากที่จะลงมือทำแบบมีพลังมากกว่านี้มากกว่าที่กำลังเป็นอยู่วันนี้ค่ะ ใจสำคัญมากๆถ้าคุณสามารถเอาชนะใจตัวเองได้ในการลงมือทำสิ่งนั้นหรือในการแบบทำอะไรก็แล้วแต่ทุกคนเมื่อคุณสามารถเอาชนะใจตัวคุณได้อะค่ะ คุณชนะทุกอย่างจริงๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าแบบอย่างที่บอกใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานเพราะเมื่อใจเราเลือกแล้วอะถ้าเลือกนะคะคำสำคัญคือแบบคำว่าเลือกเลือกคือแบบ เลือกคือเลือกอะเลือกคือเลือกคือเลือกคือแบบ คือเอาอะคือเลือกสิ่งเนี้ยยกตัวอย่างเนาะหลายๆครั้งหลายๆคนที่แบบ ถ้าเคยได้ยินที่ครูวีเคยเล่าให้ฟังนะคะตัวอย่างที่ตัวอย่างเรื่องเลือกของครูวีก็คือแบบ เราแบบครูวีเคยแบบเรียกว่า อยากที่จะ ตื่นเร็วขึ้น ใครเคยมีแบบเป้าหมายนี้ในหลายๆปีที่ผ่านมาหรือกำลังเป็นอยู่บ้างว่าฉันอยากตื่นเร็วขึ้นนะ ตื่นให้เช้าขึ้น คราวนี้ เดิมคือ พอเราตั้งนาฬิกาปลุกเราตั้งนาฬิกาปลุกเราก็ตั้งไว้6 โมงเนาะตั้งไว้6 โมงแต่เราก็ เลื่อนมันสนูดอะค่ะคือเลื่อนมันไปแบบแล้วเวลาเลื่อนอะมันเลื่อนทุกๆ15 นาทีทุกคนนึกออกไหมคะสวัสดีนะคะอ้อสวัสดีอ้อค่ะ แล้วเราเลื่อนไปทุก15นาทีทุกคนเลื่อนไปทุก15นาทีซึ่งเลื่อนไปจนเกือบ7 โมง เลื่อนไปจนเกือบ7 โมงคราวนี้ น้องก็บอกว่าทำไมถึงไม่ตั้ง7 โมงเลยแล้วแบบพอนาฬิกาปลุกปุ๊บแล้วแบบเด้งตัวเข้าห้องน้ำเลย นี่แหละคือมันคือยกตัวอย่างว่านี่แหละคือตัวอย่างของการยังไม่ได้เลือกนะคะ สวัสดีค่ะหนูมาทันไหมคะหนูมาทันค่ะคุยเพิ่งเริ่มสวัสดีค่ะอ้อ เนาะอ้อเคยเป็นไหมเมื่อกี้ครูวีเล่าให้ฟังว่าแบบตัวอย่างของการเลือกคือเมื่อกี้คุยหัวข้อกันว่าเนี่ยถ้าเราอยากจะทำอะไรก็ตามอะ ถ้าอยากจะทำสิ่งนั้นสำเร็จอะไม่ว่าอะไรก็ตามนะทุกธุรกิจไหนหรือแบบการลงมือทำอะไรก็ตามอะ สำคัญเลยอะเริ่มที่ใจ ถ้าเราชนะใจตัวเองได้ชนะกายชนะทุกผลลัพธ์อย่างที่หัวข้อขึ้นไว้เลย เมื่อไหร่ที่เราเอาชนะใจตัวเองได้อะเมื่อนั้นคือแบบ เราก้าวไปครึ่งตัวแล้วอะความสำเร็จในเรื่องนั้นอะ เมื่อกี้เราก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่าการเลือกอะเลือกที่ใจอะเลือกยังไงเลือกเริ่มต้นก่อนเลือกที่ใจเนาะอ้อเราเลือกที่ใจก่อนอะคือ เมื่อกี้ยกตัวอย่างว่าครูวีอ่ะ ช่วงที่ยังไม่ได้เลือกนะว่าตื่นเช้าอ่ะตั้งนาฬิกาปลุกไว้6โมงเนาะตั้งนาฬิกาปลุกไว้6โมงแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆจนกระทั่ง7โมงทั้งที่ตัวเองบอกว่าฉันอยากที่จะตื่นเช้าขึ้นเนาะตั้งเป้าหมายว่าตัวเองอยากตื่นเช้าขึ้นแต่เลื่อนไปอันนี้คือยังไม่ได้เลือกนะคะเพราะแบบมันยังไม่ได้เลือกไงมันถึงเลื่อนไปแต่วันที่แบบเราเลือกแล้วอะวันที่เราเลือกแล้วรู้ไหมแบบพอนาฬิกาปลุกดังปุ๊บเด้งตัวเข้าห้องน้ำเลยอันนี้คือเลือกคือหมายถึงใจมันเลือกแล้วใจมันเลือกที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ใจมันเลือกที่จะแบบพร้อมจะเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตอะนี่แหละคือการเลือกคราวนี้อันนี้ก็อย่างที่บอกพอเราเลือกแล้วไม่ว่าจะเป็นการลงมือทำใดก็ตามนะ พอเราเลือกแล้วเราจะมีพลัง อ้อสังเกตไหมหรือทุกคนตรงนี้สังเกตไหมคะว่าอะไรก็ตามที่คุณเลือกแล้วคุณจะมีพลัง เหมือนกันครูยกตัวอย่างเนาะ ให้แบบเผื่อบางคนเห็นภาพชัดในการแบบมาไลฟ์อะทุกคนรู้ไหม ก่อนหน้านี้เราก็กะว่าตั้งใจไลฟ์เนาะ21วันติดต่อกันปรากฏเสาร์อาทิตย์บางทีเราก็รู้สึกว่าเรามีภารกิจต้องทำหลายอย่างเราก็จะ skip แบบหมายถึงว่าข้ามไปว่าไม่ไลฟ์เสาร์อาทิตย์แต่ปรากฏว่า เรามันเป็นข้ออ้างอะคือเมื่อไหร่ที่เรายังไม่เลือกอะเราจะมีข้ออ้างเสมอเราจะมีข้ออ้างเสมอแล้วพอเรามีข้ออ้างปุ๊บ มันจะไม่มีคือมันจะไม่เต็มที่มันจะไม่ 100% อะพื้นที่นั้นอะแต่พอวันหนึ่งที่เราแบบเฮ้ยแบบทนตัวเองไม่ได้แล้วเราแบบข้ออ้างเราอะทั้งที่แบบเราตั้งใจว่าเราจะ ใช่ไหมคะอ้อแล้วคราวนี้เรามีข้ออ้างเสร็จปุ๊บอะไรก็ตามที่มันเป็นแบบ มีเหตุผลของตัวเองอ่ะมันคือข้ออ้างของตัวเองทั้งนั้นแหละมันก็จะมีเหตุผลสำหรับตัวเราเองเสมอเนาะเราก็แบบเอ้ยเรายุ่งเราโน่นเรานี่เราต้องทำหลายอย่างปรากฏว่าพอวันที่เราเลือกอ่ะเราบอกว่าโอเคเสาร์อาทิตย์แรกที่แบบไลฟ์ต่อเนื่องอ่ะ เฮ้ยพอเราเลือกว่าแบบเด้งตัวขึ้นมาแล้วแบบอ่ะจัดเวลาทำดิจัดเวลาทำแค่แบบ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง20นาทีในการออกมาแบ่งปันแบบออกมาแบ่งปันให้หลายๆคนได้แบบได้ความรู้และได้สิ่งดีๆไปด้วยกันอ่ะจัดเวลาเราก็ไลฟ์จบตั้งแต่เช้าเลยตื่นเช้าหน่อยขึ้นมาไลฟ์จบแล้วก็ไปทำอย่างอื่นที่เราอยากทำคือจัดการงานที่แบบเราสัญญากับตัวเองไว้อะให้สัจจะวาจากับตัวเองไว้ว่าแบบเราจะทำอะไรอะทำสิ่งนั้นอะจัดการให้เสร็จตั้งแต่ตอนเช้าเลยหลังจากนั้นเราอยากจะไปทำอะไรก็ไปทำแล้ววันนั้นสบายใจมากปรากฏทุกคนรู้ไหมคือพอเราเลือกแล้วอะอ้อนึกออกไหมพอเราเลือกแล้วอะค่ะ เลือกแล้วปุ๊บอะพอเราเลือกปุ๊บอะเราจะเห็นแบบเราจะเห็นหนทางเราจะเห็น solution เราจะเห็นทางออกทันทีเราจะเห็นทางออกทันที กลายเป็นว่าอ้าวจริงๆก็ตอนเช้าก็ได้นี่ช่วงเวลานี้แค่ประมาณ20นาทีเอง เราไม่เคยเห็นเลยว่าเราสามารถจะใช้ช่วงเวลาตรงนั้นได้อะแล้วหรือแบบช่วงไหนที่มันมีสล็อตเวลาตรงไหนก็ได้คือเมื่อไหร่ที่เราเลือกแล้วทุกคนเมื่อไหร่ที่เราเลือกเราจะเห็นหนทางเห็นทางออกเสมอแล้วพอเราเลือกแล้วรู้ไหมทุกคนพอเราเลือกแล้วอะค่ะเราจะมีพลังทุกคนลองสังเกตอ้อลองสังเกตถ้าเราเลือกแล้วนะ อ้อลองดูถ้าเมื่อไหร่ที่เราเลือกที่จะเปลี่ยนชีวิตอะ มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วมันจะมีพลังเข้ามา ทั้งที่เราก็ไม่ได้จะต้องไปออกกำลังกายเพิ่มนะแต่มันมีพลังในตัวเองทุกคนนึกออกไหมคะมันจะมีพลังในตัวเองแล้วคุณจะทำสิ่งนั้นได้อย่างมีพลัง นี่แหละอันนี้คือตัวอย่างของการเลือกเนาะอันนี้คือตัวอย่างของการเลือกว่าแบบ เมื่อไหร่ที่คุณเลือกคุณจะเห็นทางออกเสมอเมื่อไหร่ที่เลือกที่จะแบบ มีชีวิตดีขึ้นเมื่อไหร่ที่เลือกที่จะทำสิ่งที่เราตั้งใจจะทำอะนะคุณจะมีแบบอยู่ๆก็จะมีรู้สึกมีพลังมหาศาลในการทำสิ่งนี้นะคะมันเป็นพลังจากภายในของเรามันเป็นพลังของความตั้งใจข้างในตัวเราอะนั่นแหละทุกอย่างมันจะสนับสนุนเราตลอดเวลาอันนี้คืออย่างที่บอกเลือกขั้นแรกคือเราเลือกก่อนอันที่สองคือพอเราเลือกแล้วอะค่ะเลือกทำอะไรก็ตามแล้วอย่างที่บอกหลายๆคนเนาะหลายๆคนอยากที่จะแบบประสบความสำเร็จอยากที่จะแบบมีชีวิตที่ดีอะ บอกเสมอว่าแบบเฮ้ยอย่างที่ครูสิตาสอนเสมออะค่ะ 4 ดีคือคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็อารมณ์ดี คือพูดเหมือนแบบบางครั้งเราได้ยินมันอาจจะเหมือนง่ายเนาะหลายๆคนครูเองก็คือเป็นหนึ่งในคนนั้นเราฟังเราก็แบบแบบมันเหมือนจะง่ายไหมแต่ปรากฏว่าพอเรามาเช็คตัวเองอะถ้าในแต่ละข้อเนาะใน4ข้อคิดดีทำดีพูดดีแล้วก็อารมณ์ดีอะถ้าให้คะแนนเต็ม10ทุกคนนึกออกไหมคะถ้าให้แต่ละข้อคะแนนเต็ม10อะเราต้องให้คะแนนตัวเองแล้วก็ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองเนาะถ้าเราอยากที่จะแบบดีขึ้นจริงๆอะเราจะไม่แบบโก่งคะแนนหรือไม่แบบให้คะแนนแบบใจดีเกินทุกคนนึกไหมคะเราให้คะแนนตามแบบตามผลงานที่เราทำอ่ะบางวันคุยก็เป็นคือถ้าเรายังไม่สามารถเต็ม10ได้ในทุกข้อเราคือมันแสดงว่าเรายังดีกว่านี้ได้อีกทุกคนนึกไหมคะคือเราจะต้องมี mindset อ่ะคือสิ่งสำคัญของคนสำเร็จแล้วคนที่แบบมีชีวิตดีแล้วแบบดึงดูดความโชคดีได้อ่ะทุกคนรู้ไหมคือเขาจะมี mindset นึงที่เรียกว่า คือดีได้อีกอ่ะถึงแม้จะดีอยู่แล้วคุณสามารถดีขึ้นได้อีกอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากคือมันเป็น mindset ของการที่แบบคุณไม่หยุดในการที่จะเติบโตอ่ะอันนี้คือสิ่งสำคัญมากจริงที่สุดค่ะเราตั้งใจทำสิ่งดีแล้วมันจะมีพลังดีๆเข้ามาเองแบบบอกไม่ถูกใช่ใช่ค่ะอ๋อใช่อย่างนี้เลยจริงๆถ้าใครแบบยังไม่เคยได้แบบลองทำเนาะลองเอาไปทำดูทุกคนลองเอาไปทำดูแล้วคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันจะมีพลังบางอย่างที่ถ้าครูวีเล่าให้ฟังอ่ะหรือแบบอ้อบอกก็ตามหรือเหมือนกับที่อ้อบอกแต่ถ้าคนอื่นแบบยังไม่ได้เคยลองทำนะคะคุณก็จะยังไม่รู้ว่ามันเป็นพลังงานยังไงจนกว่าแบบคนคนนั้นจะได้ลงมือทำเองอ่ะแล้วคุณจะถึงจะรับรู้ได้ถึงพลังอ่ะที่แบบที่มันจะมีเข้ามาในตัวเราคือคนกินเท่านั้นถึงรู้อะทุกคนคนกินเท่านั้นถึงรู้ถึงครูวีบอกว่าเฮ้ยแบบไอ้สิ่งเนี้ยเค้กชิ้นนี้มันอร่อยมากเลยนะแต่คุณจะยังไม่รู้หรอกว่ามันอร่อยขนาดไหนจนกว่าคุณมันจะได้มาแตะที่ลิ้นคุณทุกคนนึกไหมคะนี่แหละคือสิ่งที่แบบ ทำไมถึงต้องแบบเราถึงต้องลงมือทำอ่ะคนทำเท่านั้นถึงรู้คนกินเท่านั้นถึงอิ่มนะคะเนาะอันนี้คืออย่างที่บอกแล้วสำคัญคือแบบให้เราอยู่ในแบบ อยู่ในเรียกว่าอยู่ในระนาบของการที่เราอะ คิดพูดทำแล้วก็อารมณ์ดีสำคัญทุกข้อให้เราลองเช็คดูนะคะว่าแบบเราเต็ม10เราได้เท่าไหร่เพราะเมื่อไหร่ที่แบบ มันมีความกังวลมีความสงสัยมีความแบบหมดพลังเข้ามามันจะแบบทำให้มันคืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่ามนุษย์เราเนาะในความที่เรายังเป็นแบบคนธรรมดาอยู่ยังเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยค่ะสวัสดีนะคะทุกคน มันก็จะเป็นไปได้เสมอที่จิตเรามันจะไหลลงต่ำเป็นเรื่องปกติของความที่เรายังเป็นมนุษย์อยู่ ถ้าหนูยังคิดไม่ดีหนูก็จะทำแบบครูสิตาบอกให้เอาหนังยางมาดีดตัวเองเพื่อย้ำทำสิ่งดีๆใช่ใช่ค่ะอันนี้คือเครื่องมืออย่างที่อ้อบอกเลยค่ะก็คืออย่างที่บอกถ้าดีดตัวเองเอาหนังยางมาคล้องมือค่ะแล้วดีดตัวเอง ดีดให้เจ็บที่สุดเท่าที่แบบจิตใต้สำนึกจะกลัวแล้วไม่กล้าทำสิ่งนั้นอีก ถ้าใครหลายๆคนถ้าไม่มีเครื่องมือก็ใช้อย่างที่ครูสิตาบอกอย่างที่อ้อบอกเลยค่ะ หนังยางเนาะคล้องไว้กับมือแล้วแล้วดีดแรงๆ เมื่อไหร่ที่เราจำว่ามันเจ็บอะเราจะไม่กล้าทำอีกจิตใต้สำนึกเราจะไม่กล้าทำมันอีกเพราะฉะนั้นอะเมื่อไหร่ที่เราคิดลบเมื่อไหร่ที่เราพูดลบเมื่อไหร่ที่เรายังรู้สึกหงุดหงิดหัวเสียเมื่อไหร่ที่เรายังรู้สึกว่าเฮ้ยแบบบางทีก็หงุดหงิดเนาะบางทีแบบแม่บ่นอดีตนะคะก่อนหน้านี้คือครูวีเองก็สังเกตบางทีแบบมันก็ไม่ได้ดั่งใจเราเนาะแต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะมากคือแบบสามารถฟังแม่บ่นได้อย่างมีความสุข คราวนี้เราก็รู้สึกว่า คือจริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ที่ใจเรานี่แหละสุดท้ายก็วนกลับมาเรื่องที่ใจสำคัญคือรักษาใจเราให้มันอยู่ในคลื่นของความแบบของความเป็นบวกอะค่ะให้ได้ตลอดเวลาแล้วทุกคนรู้ไหมอ้อรู้ไหมเมื่อไหร่ที่เรายืนคลื่นเป็นบวกได้ตลอดอะ เราจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดชั้นดีมากๆอะดึงดูดชั้นดีมากๆคือความโชคดีจะถาโถมเข้ามาอย่างที่แบบ เราอาจจะไม่เชื่อตัวเองว่าเฮ้ยมันมีสิ่งดีกับเราได้ขนาดนี้เลยเหรอที่ผ่านมา 30-40 ปีบางคนเนาะรู้สึกว่าทำไมตัวเองแบบถึงอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ถึงรู้สึกว่าตัวเองช่างเกิดมาโชคร้ายจังเลยแต่เมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนน้ำในร่างกายเราเองเนาะเปลี่ยนข้างในเราอะทุกคนนึกออกไหมคะพอเราเปลี่ยนข้างในเราอะทุกอย่างมันจะแบบมันจะเริ่มปรับพอปรับปุ๊บมันจะเป็นเหมือนแบบแม่เหล็กดึงดูดชั้นดีที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะสวัสดีนะคะทุกคน อันนี้แหละค่ะที่แบบคุณโชคชัยสวัสดีค่ะ นะคะเนาะสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่แบบทุกคนจะได้แบบมีชีวิตดีขึ้นอ่ะนี่คือคีย์สำคัญแล้วอย่างที่บอกก็คือ อย่างที่บอกเลยชนะที่ใจอ่ะชนะที่ใจคือชนะทุกอย่างชนะที่ใจคือชนะทุกอย่างเพราะเมื่อไหร่คุณชนะใจแล้วคุณชนะกายเพราะอะไรบางครั้งเนาะใครเคยเป็นบ้างเรารู้สึกเหมือนแบบครูวีจะเป็นคนที่รู้สึกแบบเหมือนตัวร้อนตลอดเวลาเลยเหมือนแบบบางทีรู้สึกแบบเวลาไปทำงานนะบางทีสมัยก่อนอะเวลาที่ต้องออกไปข้างนอกแล้วเรารู้สึกเหมือนร้อนอะรู้สึกเหมือนเป็นคนมีไข้ตลอดเวลา ปรากฏพอแบบแต่พอวันไหนอะที่เราก็บอกตัวเองว่าสงสัยฉันป่วยอะเอ้ยมันจะไม่มีแรงแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นทั้งวันเลยแต่พอวันไหนที่พอใจเราบอกว่าไม่ได้วันนี้มีงานต้องทำให้เสร็จหรือวันนี้คือแบบไม่อะมันเป็นที่กายแค่เราบอกตัวเองนะแล้วใจคือแบบวันนี้ฉันทำงานนี้ให้เสร็จหรือแบบไม่ได้วันนี้ยังไงก็ต้องแบบคือแบบใจมันเลือกอะใจมันสู้แล้วอะทุกคนนึกออกไหมคะอยู่ๆวันนั้นคือทั้งที่อย่างที่บอกเหมือนทุกทีอะรู้สึกเหมือนไข้ขึ้นรู้สึกเหมือนตัวรุมๆตลอดทั้งวันปรากฏก็สามารถผ่านไปได้แล้วก็ทำทุกอย่างเสร็จได้แบบราบรื่นสวยงามเนี่ยคือพอเมื่อไหร่ใจเราชนะแล้วอะมันชนะกายด้วยเพราะใจมันแบบคือเพราะใจมันเป็นใหญ่อะทุกคนในร่างกายเนี้ยใจเป็นใหญ่ที่สุดใจเป็นใหญ่ที่สุดเพราะถ้าใจไม่เลือกคุณก็ไม่สามารถที่จะแบบลงมือทำอะไรได้อย่างมีพลังนะคะเนาะวันนี้มาสั้นๆนะคะ ลองดูนะคะทุกคนลองดูเนาะอ้อนะครูวีเป็นกำลังใจให้เสมอแล้วก็สิ่งดีๆอ่ะเกิดขึ้นแน่นอนเกิดขึ้นกับอ้อแน่นอนคือ หลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคิดดีทำดีพูดดีแล้วชีวิตจะดีมันง่ายอย่างนั้นจริงๆแต่ขอให้คุณเชื่อก่อนว่าคุณแบบเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ถ้าคุณไม่เชื่อแล้วแบบ ทำไปงั้นๆทำหรือไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ผลลัพธ์แบบลองทำอะแต่ถ้าใจเราเลือกแล้วว่านี่แหละนี่คือหนทางรอดนี่คือหนทางแบบชีวิตที่ดีของเราอะ เมื่อนั้นอะคือแบบชีวิตรอดจริงๆเพราะเราอะจะเป็นอย่างที่เราเชื่อทุกคนเราจะเป็นอย่างที่เราเชื่อถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยแบบธุรกิจนี้ไม่ดีหรือแบบถ้าคุณคิดว่า งานนี้ไม่ดีที่คุณกำลังทำอยู่มันก็จะเป็นอย่างนั้นเลยมันก็จะไม่ดีสำหรับคุณเสมอแต่ถ้าคุณเชื่อว่าเมื่อไหร่งานนี้เป็นงานที่ดีสำหรับคุณคุณทำมันด้วยความรักอ่ะมันจะเป็นอย่างที่คุณให้โปรแกรมให้ภาษาไปเลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเมื่อคุณปลูกอะไรลงไปอ่ะคุณได้ผลแบบนั้นแน่นอนเมื่อเราปลูกแอปเปิลเราได้แอปเปิลทุกคนรู้ไหมคะเมื่อเราปลูกความรักปลูกความสุขเข้าไปในงานที่เราทำอ่ะเราก็จะได้สิ่งนั้นเราจะได้งานที่แบบให้เงินแบบมีความสุขอ่ะทุกคนรู้ไหมคะเนาะวันนี้สั้นๆนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ500คนที่อยู่ตรงนี้และที่มาย้อนดูนะคะก็วันนี้ขอให้เป็นแบบวันหยุดพักผ่อนเนาะของใครหลายๆคนหรือถ้าใครยังทำงานอยู่ก็ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานะคะเต็มกระเป๋ากันทุกใบเนาะเงินงอกเงยในทุกบัญชีนะคะก็โชคดีนะคะทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ